สวัสดีครับ คลิปนี้ เราจะไปชมวัดแห่งเดียวในภาคเหนือ ที่มีวิหารและโบสถ์ สร้างขึ้นในหลังเดียวกัน นั่นก็คือวัดพันอ้น สำหรับคนที่เดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ จะเห็นวัดพันอ้นก็คือบนถนนสายที่เป็น ถนนคนเดินวันอาทิตย์ วัดนี้ตั้งอยู่เลขที่ 75 ถนนราชดำเนิน ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา ประวัติความเป็นมาของวัดพันอ้น ก็คือสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2044 หรือตรงกับจุลศักราชที่ 863 ตรงกับในรัชสมัยของพระเจ้าสิริ ธรรมจักรพรรดิราช หรือที่เรา มักจะรู้จักกันว่าพระยาแก้วหรือพระเมืองแก้ว กษัตริย์ล้านนาองค์ที่ 13 ในราชวงศ์มังราย ซึ่งครองราชย์อยู่ในช่วงพุทธศักราชที่ 2038 ถึง 2068 นั่นเอง บริเวณที่ตั้งของวัดพันอ้นแต่เดิม จะมีวัดตั้งอยู่ใกล้ๆอีกวัดหนึ่ง ชื่อว่าวัดเจดีย์ควัน โดยอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดพันอ้น และวัดทั้งสองต่างก็มีขนาดเล็ก จึงสันนิษฐานได้ว่าสร้างขึ้นในสมัยใกล้เคียงกัน คือในสมัยของพระเมืองแก้ว ซึ่งในระยะ ที่เป็นยุคล้านนารุ่งเรือง ทำให้มีการสร้างวัดขึ้นมากมาย ต่อมาวัดทั้งสองแห่งนี้ได้รวมกันเข้าเป็นวัดเดียวกัน คือวัดเจดีย์ควันพันอ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีผู้คนมักนิยมเรียกกันว่าวัดพันอ้น มากกว่าที่จะเรียกทั้งสองชื่อวัดรวมกัน สำหรับคำว่าพันอ้นสันนิษฐานได้ว่ามาจากชื่อของผู้สร้างวัด ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะถวายไว้กับพระพุทธศาสนา โดยคงจะเป็นทหารหรือขุนนางที่ชื่ออ้น แต่มีบรรดาศักดิ์เป็นพัน เนื่องจากสมัยนั้นนิยมนำชื่อตนเองและสถานที่บริเวณนั้นๆ เป็นชื่อของวัดที่ตนสร้าง ดังนั้น เมื่อสร้างวัดเสร็จจึงให้ชื่อว่าวัดพันอ้น ตามชื่อและบรรดาศักดิ์ของตนดังกล่าว วัดพันอ้นนี้ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราชที่ 2514 โดยมีเขตวิสุงคามสีมา กว้าง 40 เมตร ยาว 80 เมตร อาคารเสนาสนะ และปูชนียวัตถุของวัดพันอ้น ประกอบไปด้วยหอไตร ศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์ เจดีย์ทรงปราสาท ซึ่งมีซุ้มพระทั้ง 4 ด้าน คาดว่าได้รับการบูรณะหลายครั้ง และยังอยู่ในสภาพที่ดีพอสมควร นอกจากนี้ยังมีวิหารและโบสถ์ที่สร้างขึ้นใหม่ในหลังเดียวกัน โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2514 และเสร็จเรียบร้อยในปีพุทธศักราช 2524 รวมเวลาได้ 10 ปีเต็ม นับเป็นวัดแห่งเดียวในภาคเหนือ ที่มีสิ่งก่อสร้างที่เป็นอาคาร2ชั้น ซึ่งมีลักษณะผสมผสานกันระหว่างศิลปะล้านนา กับศิลปะภาคกลาง ชั้นบนใช้ทำพิธีการต่างๆ เช่นบวชเณร ชั้นล่างใช้ประกอบพิธีกรรมสำหรับฆราวาส ซุ้มประตูทำเป็นลวดลายปูนปั้น บานประตูแกะสลักเป็นรูปเทวดาประทับอยู่บนช้างเอราวัณ